กูจะพยายาม กูอาจจะได้ขึ้นไปแรงม่วง หรือกูจะล่วงลงมา เนี่ยกูละกลัวเหลือเกิน
Devil Jin. Get ready for the next battle.
Oh for fuck's sake It's King กูต้องมาเดาท่าจับอีกแล้ว Oh son of a bitch โอ้ยสัตว์เอ้ย อ่าเจ็บ จะตาย แล้วกูก็ตาย ชิช ปึ๊บ โอเค อ่ากูตายหรือเปล่า อาจจะตาย ใช่กูอาจจะตาย ใช่กูตายไอ้ โอ้โห ไอ้เหี้ย Holy shit bro กูว่ากูก็จะขึ้นคงยาก แต่กูก็เล่นไปเรื่อยๆ เข้าใจกูไม่อยากแบบว่า ออก แบบแพ้ตาหนึ่งแล้วออกครับไม่เอาไม่เอาเล่นไปเรื่อยๆดีกว่า โอ้ nerf <laughs> nerf นี่คือว่าไปไม่ได้ไกลอะ <laughs> Fuck โอเค ว้ากูกดโจโจมตีอ่ะ fuck fucking shit man กูก็น่าจะรู้ว่ามันน่าจะ rage art แต่กูก็ <laughs> Oh my goodness กูตาย
Get ready for the next battle.
เดี๋ยว โอ้ยเจนว่า
One eternity later.
อุ้ยอ่ามัน plus นี่หว่าท่านั้น โอเค ฮึบฮึบฮึบ โอ้ย Nerf by the way. โอ้ ตายตายกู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 ตาย โอ้มันต่อย
Get ready for the next battle.
Oh, it's fucking Reina. อ๋อ <laughs> กูต้องเรียนรู้กับแม่ง แล้วกูยังเรียนรู้ไม่ถึงไหนเลยอะ กับตัวแม่งเนี่ย แล้วแม่งยากเลยนะปัญหา โอเค โอเค Oh my god.
ว้ากูกำลังใช้เลย โอ้โห โอ้โห Calm down Calm down Please! No! Oh, for fuck's sake. <laughs> Oh <laughs> What the fuck? กล้องมึงเป็นไรอะ slow motion โอ้โห กูทำอะไรของกูอ่ะ โอ้ย เอ๋อ กูจับอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ สงสัยกูจับผิดท่า กูอาจจะจับผิดท่าแต่กูผิดท่าอื่น โอ้มึงจะจับทุกวันเลยเหรอ ก็ ก็ได้นะ <laughs> ก็ได้ อ่า look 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 at him แต่ผมก็ไม่รู้หรอกเพราะไม่เป็นคนที่ไหนไม่รู้ โอ้ยลืมไปเลย ลืมไปเลย ลืมไปเลยว่าถ้าเกิดกูทำอย่างนั้นมันแฟดได้ไอ้เหี้ยกูเราไม่ชอบเจอกับโยชิจริงๆโยชิมิสึ What กูลืม <laughs> The Flash I love this move so much.
อ้าว Stop please. โอ้โห my god my god กูเจอเธอไป โอ้ย สัตว์เอ้ย Jesus Christ โอเคแต่พอตอนเนี้ยเราก็รู้แล้วว่าแฟดจะแก้ยังไงคือ มันก็เหมือนทรงๆดูคล้ายๆแจ๊บอะแหละ เวลา Devil Jin พุ่งใช่เราจะไม่สามารถกดเลขหนึ่งได้เราต้องกดเลขสองถ้าเกิดเรารู้ว่ามันจะแฟด เพราะว่ากดเลขสองมันแก้แจ๊บแล้วก็ไอ้นี่ด้วย น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ คิดว่านะ Oh my. Um, nice try, I guess. โอ้ยไอ้เหี้ยกูน่าจะกดเลขสองเพราะเลขสองมันตามนะ เมื่อกี้กูเห็นมัน side step เมื่อกี้ แน่ เฮ้ย กูช้าทำผือ เออ Jesus Christ กูนึกว่าไม่จะโดนแล้ว Nice try ครับ หวังว่าจะได้เจอกันใหม่ โหบวกตั้งหกร้อยกว่าเชดแต่กูเชื่อเลยอีกสักพักคงได้หาย อืมโอเค
Get ready for the next battle.
อ๋อ ไอสัตว์กูนึกว่าทำไมมันหน้าจอดำนานนาน เจออลิซ่า อ้าว พยายามเล่น safe ๆหน่อยเพราะอลิซ่าแม่งน่ากลัวจัดๆเลย กูไม่ค่อยอยากจะ และนานนานทีจะได้เจอกับแม่งด้วยนะ โอเค ฮู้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  Well
Get ready for the next battle.
สงสัยมัน ไอ้นี่ไม่ทัน ดาวน์โหลดไม่ทัน ไอ้เหี้ย แบบพอแบบว่า ไอ้เหี้ย กูทำไงดีวะ กูดาวน์โหลดแม่งไม่ทันทำไง พี่สาวสองชูสองนิ้วแล้วก็ fade away โอเค Oh my god โอ้ โอ้ <laughs> ไอ้เหี้ย กูต้องเล่นให้แบบว่าอ่านยากที่สุดเท่าที่ทำได้ละ โอ้ไม่ได้ละ รู้สึกแบบว่าเราจะใช้ไอ รู้สึกว่าเราจะใช้ท่าไอ้เหี้ยนั่นไม่ได้แล้วอ่ะ
Round four.
เขาเรียกว่าอะไรนะ
Fight.
Hell Sweep เพราะว่ามันป้องกัน ไวมากๆ วู้ย โอ้อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อุ้ยไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว What the fuck
Round two.
คิดเยอะ คิดเยอะอยู่เหมือนกันกูกับมันนี่คิดแบบเชี่ยกูจะทำไงดีวะเชี่ยกูจะต้องมาทางนี้ป่ะวะเชี่ยเชี่ยเชี่ย แต่ละคนไม่คิดอย่างนี้หมดเลย
Get ready for the next battle.
โอ้ brother กูจะขึ้นอยู่แล้วอะ แล้วแม่งเอาหัว ไม่กูสัตว์ เออ ทาริโกโต อีกนิดเดียว กูอยาก cancel ไอซอส <laughs> กูจะไม่แพ้แน่ <laughs> อ่ะ ขอบคุณมากครับ Yes โอ้แต่กูจะไม่เหมาะสมนะตอนนี้นะแต่แม่ง Let's go ก็พอก่อนสำหรับ Tekken Adios ครับ bye bye.